สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะ สูตรนี้นะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่มีผิวเหี่ยวๆย่นๆผิวไม่เต่งไม่ตึงสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟตัวนี้คือกาแฟดำนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ช่วยต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ เลยนะคะคือผงธนาคารนะคะ ในส่วนของผงธนาคารเขาจะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยจัดสิ่งสกปรกตกค้างช่วยปกป้องแสงแดดนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระทำให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะ เราจะใช้ผงธนาคารอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือผงข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้านะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวเจ้าก็ใช้แป้งข้าวโพดใครไม่มีก็ใช้แป้งเด็กแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึง ช่วยให้ผิวของเรานวลเนียน ช่วยให้ผิวของเราขาวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีน้ำกุหลาบก็ให้ใช้นมรสจืดแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ 2-3 ช้อนชาหรือดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะไม่ทำข้นหรือเราจะไม่ทำเหลวนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราคนให้เขาเข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เพราะว่าเขาจะกระเด็นเขาเป็นฝุ่นเนาะถ้าเขาข้นเราสามารถเติมน้ำกุหลาบลงไปได้อีกเลยนะคะ แบบนี้ถือว่าข้นไปนะคะเดี๋ยวจะเติมน้ำกุหลาบลงไปอีกนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเขาเหลวเราสามารถเติมผงธนาคารลงไปได้อีกเลยนะคะ หรือแป้งข้าวเจ้านะคะ นี่เลยนะคะ ให้พอกหนาๆกว่านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ